วัดแรกที่เราจะมามูกันนะคะ ก็คือวัดลอยเคราะห์ค่ะ เขาก็จะเป็นวัดที่เป็นที่นิยมในการมาสะเดาะเคราะห์นะคะสำหรับชาวเชียงใหม่ เราเข้ามาไหว้พระประธานก่อนนะคะ ในวัดลอยเคราะห์นะคะ ก็จะมีรูปปั้นของ ท่านหมอชีวกกุมารทัตนะคะ ก็สามารถมาอธิษฐานเรื่องสุขภาพได้ การมาสะเดาะเคราะห์ที่นี่นะคะ ก็คือจุดเทียนตามวันเกิดที่เจดีย์ด้านข้างวัดนี้นะคะ เพื่อสะเดาะเคราะห์ไว้ลอยเคราะห์ตามชื่อวัด ต้นสาระนะคะ ต้นนี้สูงมากเลย แล้วก็มีออกดอกเยอะมากด้วย เรามากันที่วัดหมื่นล้านนะคะ เป็นวัดที่มีชื่อมงคลนะคะ แล้วก็อยู่บนถนนท่าแพ เราก็แวะมาสักการะวัดนี้ วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยของช่วงปีมะเสงนะคะ เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน แล้วก็สังเกตสถาปัตยกรรมก็จะเป็นแบบพม่านะคะ มีรูปตานกยูงอยู่ด้านนั้นด้วย สร้างขึ้นโดยกษัตริย์ทางพม่า อีกส่วนหนึ่งที่เขามาไหว้กันก็คือเจดีย์ตรงนี้นะคะ เรามาอธิษฐานขอให้ได้หมื่นล้าน ที่วัดหมื่นล้านนะคะ เราก็จะมาขอเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ตามชื่อของวัดเลย วัดที่ชื่อเป็นมงคลอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดดวงดีก็อยู่ในเส้นประตูท่าแพเหมือนกัน สามารถเดินเที่ยวเตียวแอวผจญภัยเมืองเชียงใหม่ Indie Walk Bike Sightseeing แต่เราขับรถมานะคะ นมัสการหลวงพ่อดวงดีด้านในนะคะ เข้าไปกันเลยเซ็น สวยนะ สวยนะวัดเนี้ย วัดดวงดีนะคะโอ้ ชื่อมงคลมากๆ เรามาถึงวัดป่าแดดนะคะ ซึ่ง เป็นที่เลื่องลือของการมูนะคะ อันดับแรกมาถึงวัดป่าแดดแล้ว ให้มาไหว้หลวงพ่อตาหวานนะคะ ที่อยู่ในวิหารก่อนนะคะ
นี้เรามีเทียนมหาโชค
คนเยอะมากคนเยอะมาก
เทียนมหาลาภเทียนมหามงคล
เราก็ต้องเงียบๆนะคะ หลวงพ่อตาหวานนะคะ ในวิหารของวัดป่าแดด
จะทำอะไร
อันดับแรกต้องมา กราบสักการะหลวงพ่อก่อนนะคะ
เนาะไม่ต้องมาบูชาชุดเล็กก็ได้
ถัดจากไหว้หลวงพ่อตาหวานที่อุโบสถนะคะ
ชุดขอพรญาติโยมทั้งหลายหลังจากที่
เราเดินต่อกันไปที่
ญาติโยมท่องคาถาบูชาแล้ว
ศาลาด้านข้างนะคะเพื่อ
เราจะไม่วางไว้ข้างบนสุด
สักการะพระพิฆเนศค่ะ
เราจะไว้วางไว้ในล็อกที่สองแล้วก็ขยับท่านไหนที่ไปไหว้หลวงพ่อตาหวานมาแล้วก็สามารถมาบูชาชุดขอพรธัญพืชมงคลได้คุณโยมเนาะ
เราได้ ค่ะชุดขอพรธัญพืชแล้วนะคะ ในนี้มี work instruction คู่มือด้วยนะคะ
เรามีขั้นตอนให้ญาติโยมไปทำด้วยตัวเอง 9 ข้อ 9ขั้นตอน
9 ขั้นตอน เราอยู่ที่
หลวงพ่อตาหวานบนวิหารหลวงลายคำเนาะ
ขั้นตอนที่ 2
ขึ้นตรงหน้าวิหารก่อนเนาะไปไหว้ไป
จุดธูปเหรอคะโอเค
สักการะ
นี่นะคะ สเต็ปถัดไปนะคะ เขาให้มา กระซิบบอกที่หูหนูนะคะ แล้วเอามือปิดหูด้านหนึ่งไว้ แล้วก็กระซิบที่หูด้านหนึ่ง แล้วก็เราไปรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนศิวลึงด้านหลังนะคะ เป็นสเต็ปถัดไป ให้เอาน้ำมนต์เทนะคะ ที่ศิวลึง แล้วก็เอาน้ำที่ไหลลงมาลูบศีรษะ รอรับด้วย รับด้วย ถัดไปนะคะ ลอดท้ององค์พระพิฆเนศนะคะ มาทางนี้เลยค่ะ เป็นการลอด ใต้วิหารไม้สักทองนะคะ และลอดท้ององค์พระพิฆเนศเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาดีมากนะคะ เขามีคู่มือ เราทำตาม คู่มือนะคะ รอดใต้นี้3รอบใช่ไหมคะ ถอดไหมคะ แล้วก็ถือไปเหรอคะ อ๋อ โอเค ทิศไหนคะอ๋อวนซ้ายนะคะ วน อันนี้เรากำลังเดินวนใต้ ท้องของพระพิฆเนศ3รอบนะคะ เป็นประตูรอดเคราะห์ โดยการลอดแบบไม่เอียงตัวจะทำให้รอดเคราะห์ทั้งปวงค่ะ ครบ3รอบแล้ว กราบสักการะพระพิฆเนศนะคะอีกรอบหนึ่ง step ถัดไปนะคะตามคู่มือ step ที่8นะคะเราจะขึ้นไปโอบไม้สักทองหลวงข้างพระประธานโดยจะโอบเสาเอกเสาโทลั่นระฆัง3ครั้ง โอ้โห ไม้ต้นใหญ่มากจริงๆค่ะ ตรงนี้น่าจะไม่ต้องถอดรองเท้าแล้วไหมคะ หรือถอดอีกคะ เรามาถึงพระประธานที่ อยู่ที่ เสาของไม้สักทองนะคะเขาบอกว่าให้มาโอบเสาเอกแล้วก็เสาโทสองข้างแล้วก็มาสั่นระฆังตรงนี้3ครั้ง เชิญคุณมดเลยค่ะ ด้านนี้นะคะเสาโทมาโอบเสาด้านนี้ แล้วก็มาสั่นระฆัง3หรือยัง ตึงตึงตึง ท้ายนะคะเราจะมาปิดทองเต่าเจ้าบุญโชคเจ้าบุญลาภนะคะแล้วเขาก็จะมีให้บูชาแผ่นทองคำนะคะแล้วก็ ท่องคาถาแล้วก็ปิดที่เต่า ตรงนี้4จุดนะคะ ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีความหมายเขามีเต่า2ตัวนะคะคือเจ้าเงินแสนกับเงินล้าน แล้วก็2แล้วก็เราต้องเลือกนะคะว่าจะปิดที่ไหนมี4จุด จุดที่1คือปิดที่กระดองหรือตัวสำหรับผู้สูงอายุบุคคลทั่วไปมีโชคลาภวาสนาสุขภาพยืนยาว
บูชาแผ่นทองตรงนี้เลยคุณโยมมาตรงนี้เลย
2ปิดที่หัวสติปัญญาเฉลียวฉลาด3ปิดที่ปากอุดมไปด้วย โภคสมบัติมีกินมีใช้ปิดที่เท้าจะมีความเจริญก้าวหน้า อ่ะงั้นเราเลือกแล้วนะคะปิดเลยค่ะเชิญพี่ส้มก่อนเลยค่ะ ปิดที่ไหนล่ะคะ ดูค่ะพี่ส้มปิดที่ไหน ส้มปิดเบอร์1นะคะ มีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบารมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวเงินล้าน
รับแผ่นทองไปแล้วโรงทานเรายังมีอยู่ญาติโยมสามารถไปทานได้วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา
ปิดที่เท้านะคะ เจริญก้าวหน้าแล้วก็เดี๋ยวเจ้าเงินแสนเราไปปิดที่ปากกัน
เนาะ ทานแล้วติดอกติดใจ
วันนี้เรามาปิดที่ปากนะคะ
ปิดทองเต่าจะเป็นขั้นข้อที่เป็นข้อสุดท้ายท้ายสุดในการมาขอพรองค์พระพิฆเนศของวัดป่าแดดเรารับได้เลยคุณโยม ข้อที่2ถึงข้อที่9
ทองเหลือค่ะ
กินมีชัยค่ะ ทีนี้
ชอบทองเหลือปลาค่ะ
ถ้าทองเหลือนะคะแปะที่หน้าผาก
แต่ที่แก้ม เรามาถึงวัดอรัญญวาสนะคะตำบลบ้านปงก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับวีรันดา ซึ่งด้านบนของภูเขาด้านหลังนะคะก็จะมีประดิษฐาน พระธาตุศรีจอมปงนะคะซึ่งเป็นโลหะปราสาท จุดที่4ของโลกเนาะเป็นชิ้นที่4ของโลก เชิญเข้าด้านในเลยค่ะ เป็นศิลปกรรมแบบทางเหนือเนาะ เขาจะใช้สีแดง เส้นทางขึ้นมาที่
พระธาตุศรีจอมปงนะ
พระธาตุศรี
อะไรสักอย่าง
เรียกว่าเป็นโลหะปราสาทที่สร้างอยู่บนยอดเขาเล็กๆตรงนี้นะคะที่เราเห็นจากฝั่งโรงแรมวีรันดา มีหูอื้อเล็กน้อยค่ะ ตื่น ถึงแล้
ถึงแล้
ว
ว
โอ้ ถึงแล้วค่ะ โอ้ โลหะปราสาทพระธาตุเจดีย์ศรีเมืองปงค่ะถึงแล้วจอดรถ เรามาถึงพระธาตุศรีจอมปงนะคะแล้วก็ซึ่งอยู่บนยอด เขานะซึ่ง เขาเป็นโลหะปราสาทด้วยด้านในมีเจดีย์องค์เก่าอยู่นะคะ เราเจอหลวงพี่ที่ท่านเป็นคน อำนวยการสร้างใช่ไหมกำกับดูแล อ๋อท่านก็โครงสร้างเสร็จแล้วเหลือพวกงานประดับตกแต่ง ซึ่งต้องค่อยๆทำสวยมากนะคะ สร้างมากี่ปีนะคะพี่ส้ม
บอก10 กว่าปีแล้วมั้ง 17 ปี
10 กว่าปีแต่ก็ยังไม่เสร็จเนาะสร้างอยู่
ใช่
โอ้นี่ สิ่งนี้ก็สวยนะคะ ดร.นิกรหงศรีสุขเจ้าภาพสัมปโทน โอเค หลวงพี่ท่านอนุญาตให้ใส่รองเท้าเดินได้ก่อนนะคะเพราะว่าพื้นร้อนมาก ด้านหน้านี่สวยมาก มองใกล้ๆสวยมากเลยค่ะ ใครมาพักวีรันดาก็ สามารถแวะ มา ไหว้สักการะ ที่นี่ได้ เรามองไปด้านล่างนะคะเมื่อกี้เราขับรถขึ้นมาแล้วเขาก็มีทางเดินที่เป็นบันไดด้วยแต่บันไดค่อนข้าง ชันนิดนึงนะมองไม่เห็นเลยค่ะ เขาว่ามี998ขั้น พญานาคของที่นี่ เกล็ดสีฟ้านะคะ สวย พระธาตุ สีเมืองปง โอ้นี่เป็น เจดีย์ที่อยู่ข้างในนะคะของโลหะปราสาท สวยงามมาก โอ้ พระพุทธรูปทรงเครื่องนี้ก็สวยมาก เห็นไหมคะ พาทุกคนเดิน เวียนเทียนรอบ พระธาตุศรีเมืองปงนะคะ ให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานเหมือนเราได้มา ทำบุญร่วมกันที่นี่นะคะ วันนี้เรามา กันต่อที่ วัดที่เราต้องมามูนะคะก็คือวัดพระธาตุดอยคำ ซึ่งขับรถขึ้นเขามานิดเดียว ด้านในเขาก็จะมาไหว้ หลวงพ่อทันใจนะคะซึ่งถ้าใครมาไหว้เนี่ยก็ใช้ จุดธูปสามดอกไหว้แล้วขอ นี่ไงเขาบอกว่าแนะนำชื่อเราเราเป็นใครทำอะไรอยู่แล้วต้องการขอเรื่องอะไร แล้วก็ บอกว่าถ้าสำเร็จ จะนำ ดอกมะลิ อย่างน้อย50ดอก
ไม่ใช่50ดอกค่ะ50
50พวงอย่างน้อย50พวง มาถวายจะกี่พวงว่าไป เข้ามาใน ด้านนี้นะคะเลี้ยวซ้ายต้นจุดธูป3ดอกกันค่ะไม่ต้องต่อแถวจุดได้เลย เสร็จแล้วเราได้ธูป3ดอกแล้ว
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
เรามาเตรียม
ขอโอกาส
ไหว้ขอนะคะ
เชิญท่านทั้งหลายรีบบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้าง
บริเวณนี้
เมื่อท่านบูชา
ก็คือดอกมะลิที่
ให้ขอเตรียมตัวเหมือน
เขาเอามา
และขอเอาไป
แก้บนนะคะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จโดยประการ
เดี๋ยวเราไปไหว้กัน ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อทันใจนะคะที่
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอเอาไปได้
เรามาไหว้ ขอกันแล้วก็
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้บรรจุเหรียญของทางวัดที่ท่าน
ด้านบนเขาจะมีคำอธิษฐานเนาะ แล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยก็เดี๋ยวเรา
ครับให้กับน้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอความ
เอาดอกมะลิ 50 พวง มาถวายแก้บนกัน ด้านหน้า ด้านบนของวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ก็เป็นเสมือนจุดชมวิว ที่ในวันที่อากาศดีนะคะ ก็จะมองเห็นเมืองเชียงใหม่
ทริปไหว้พระตามประสาสายมูก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วมาติดตามพวกเราไปเที่ยวกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ